ให้กล้องดู
ตามเบล
เบลเบล
กูเอง
เธอดมหมดนะฉันเห็นเล็บเธอก็ดมผมเธอก็ดม
กินนมแข่งกับฉี่
คืออะไรวะ
อะไรเกาะหลัง
ไม่ใช่เฮ้ยอยากเป็นแบบไอ้เนี่ย
เปิดแล้ว
เขาถ่ายแล้วโอเค
ในที่สุดก็มาได้เจอกัน
ไม่เราเจอกันอยู่แล้วนะ
เออ
ก็ต้องแอบแอบหน่อย
อันไหนเล่าเล่าให้เขาฟังหน่อยว่าวันนี้เรามาทำอะไร
เอามอย
เออ
มาเรารู้สึกว่าแบบเออไหนๆแบบมาเจอกันทั้งทีอะไรเงี้ยก็จะมีเรื่องแบบสนุกสนานเฮฮาบ้าบอก็เลย
ไม่หรอกไม่มีเงินแล้วอย่า
ก็พูดความจริงเลยล่ะค่ะก็พูดความจริงเลย
สปอนเซอร์คนไหนนะคะที่
ไหว้ก่อน
เข้าเลยเข้าเลยค่ะ พูดกันตรงๆนะจุดนี้ก็คือเศรษฐกิจมันก็ย่ำแย่เนอะรู้สึกว่าแบบรวมตัวกันเจ็ดคนก็แบบโอ้หลายสินค้าก็ได้อยู่ ก่อนขายของค่ะ
ขายตัวเองก่อน
บอกชื่อช่องก่อนดีกว่าห้า สี่ สาม สองพวกเรา Sugar Monster Sugar Monster เนี่ย sugar มันก็มีความแบบหวานหวานส่วน monster มันก็มีความแบบ
ร้าย
บ้า ถ้าดูช่องนี้จะเห็นความร้ายกาจของไมมน
เดี๋ยวเรามาแนะนำตัวแบบสั้นๆแบบ เริ่ม
ไฮมิ้นค่ะ
ฝ้ายค่ะ
ณฉัตรค่ะ
จุค่ะ
โมโม่ค่ะ เบลค่ะ
ไม่ค่ะ
เราแค่อยากให้เขาอ่ะรู้จักเรามากขึ้น
ซึ่งเรามีกล่องปริศนาค่ะนี่
มาเลยบอกก่อนละกันว่ากล่องเนี้ยคืออะไร คือกล่องเนี้ยนะคะ จะมีวีรกรรมหรือว่านิสัยส่วนตัวของแต่ละคน
ความลับความลับ
เอาง่ายๆบางคนอ่ะคืออาจจะติดตามพวกเราใน ไอ จี ก็จะมองว่าเราแบบเออเป็นแค่คนสวยอย่างเงี้ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นเนี่ยรู้สึกยากมากเพราะว่าเหมือนเป็นคนแบบไม่มีความลับอะ
เป็นคนที่แบบเปิดเผย
เออเพราะว่ารู้สึกว่าอ้าวก็ไม่เห็นรู้สึกอายนี่จับเลยละกัน
ไม่ถ้างั้นน่ะเธออ่านก่อนถ้าเธอเจอของตัวเอง
ก็
ฉี่ในรถ คิดว่าใครคะที่ฉี่ในรถ
ก็มันไม่มีใครหรอกป้า
ใครอ่ะ
ก็ไม่มินไง
พี่มีนะฉี่ในรถอะเบามากต้องขี้ในรถพี่
ว้าวฉี่ในรถทำไมมันอะไรขนาดนั้นอ่ะ
ใช่เพราะว่าพี่มิ้นเคยฉี่แตกต่อหน้าพวกเรามาแล้วอะจากลายมือน่าจะเป็นอีเบลอะ
ไอเบลไอเบลไอเบลแน่
ตามเบล
เบลเบล
กูเอง
อ้าว
เราสั้นๆเนาะรถติดมากปวดฉี่มาตั้งแต่ search หาปั๊มหนึ่งจุดห้ากิโลขับไปถึงเหลืออีกห้าร้อยเมตรแล้วแบบไม่ไหวแล้วคือรถมันไม่ขยับแล้วอยู่คนเดียวทำไงดีวะมันอั้นไม่ได้แล้วอะหันไปขวามือแม่งมีกระป๋องขนมที่เพื่อนอะเอามากินบนรถแล้วมันมันเหลืออยู่น้อยมากไม่กี่ชิ้นฉันเทของออกก่อนแล้วฉันก็ใช้กระป๋องนั้นทำการฉี่
บนทางด่วน
รถติดอยู่รถติดอยู่มากๆแต่มันเป็นกระตอนกลางคืนไม่ได้ตอนกลางวัน
มันเล็งยังไงวะ
เธอต้องฟังก่อนว่าจังหวะนั้นไม่ต้องเล็งแล้วคือจะฉี่อะไรวะแล้วก็จบเพราะฉะนั้นคติเรื่องนี้คือคุณควรฉี่ก่อนขับรถออกจากบ้าน
อ่ะต่อ
ไปต่อ
เดี๋ยวกูอีก
ชอบดมรองเท้าถึงขนาดถ้ากลิ่นหมดต้องหาคู่ใหม่มาดมแทน
เฮ้ยน่ากลัวมากอีโม่
พี่เบล
มันออกอาการ
พี่เบล
พี่เบลเราเองรองเท้ามันจะมีกลิ่นหนังเป็นคนชอบดมกลิ่นหนัง
แล้วเราหมดนะฉันเห็นเล็บเธอก็ดมผมเธอก็ดม
ไม่ไม่ไม่กลิ่นที่ชอบเนี่ยมันคือกลิ่นหนังแล้วรองเท้ามันจะเป็นกลิ่นที่ชัดที่สุด
ไม่อยากรู้แล้วเรื่องดมรองเท้าอยากรู้เรื่องเกาหัว
ไม่แต่ว่าดมแม้กระทั่งใส่ออกไปแล้วก็
ใส่ออกไปแล้วกลับมามันก็จะมีกลิ่นแบบอ่ะคู่เนี่ยก็จะมีกลิ่นแล้วถ้าเป็นรองเท้าหนังที่หนังดีๆอ่ะกลิ่นจะไม่เหมือนกันแต่ละคู่อันนี้เราอยากให้ทุกคนดมเพราะเราซื้อมาเพราะมันเป็นกลิ่นเบอร์รี่อ่ะ
ไม่มันเบอร์รี่
อันนี้หอมมันเป็นเบอร์รี่ฝาดฝาด
เออเบอร์รี่ฝาดฝาดอ่ะ
เออแต่อันนี้หอมว่ะ
ใช่บอกแล้วว่ามันหอม
เหมือนไม้โอ๊กอะเหมือนไม้โอ๊กอยากลองตามเบลได้เลยนะคะเผื่อจะสวยแบบเบล
แล้วก็เผื่อจะติด
เธอจับเธอจับ
อ้วกบนรถพ่อแฟน
อ้วกบนรถพ่อแฟน
ไอ้ไม้
ไม้จัว
ไอ้ไม้ไอ้ไม้ มึงเป็นคนแบบไม่เก็บอาการแบบ
ก็แฟนมารับอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไปเมากรุบกรู
พ่อแฟนมาด้วยไหม
ไม่ได้มา
เอารถเอารถพ่อมา
พอมันนางจอดเสร็จปึ๊บแล้วเรารู้สึกแบบมันมาอีกแล้วอ่ะเปิดปึ๊บแต่ว่าไม่พ้นไปลงไอ้ตรง
อ๋ออยู่ตรงนี้
ตรงที่มันใส่ของอ่ะ
โอ้
ตรงที่มันใส่ของแล้วคือมันไม่ใช่รถแฟนไงเราก็ฟื้นทันทีเลย
อ่ะต่อ
คนน่ารัก
ใครยังไม่โดนมั้งเนี่ยอ่ะจับ
อาจับกินนมแข่งกับฉี่
อะไรวะ
คืออะไรอ่ะ
หมายถึงฉี่ไปด้วยกินไปด้วย
ใช่
อ่ะของใคร
ใครอ่ะ
ของใคร
มึงมันไม่ธรรมดาเพราะอะไรรู้ไหมเพราะกูต้องกินนมให้หมดก่อนฉี่หมดกูรู้สึกว่าการที่กูจะเอาออกกูต้องเอาเข้าก่อนแต่แต่ก่อนมันจะมีนมกล่องแล้วเวลากูปวดฉี่ใช่ปะกูก็จะเจาะแล้วกูก็ต้องคิดในใจว่ากูต้องกินนมให้หมดก่อนฉี่กูหมดมันเป็นความรู้สึกชนะในใจ
ไปเอามาจากไหน
แปลกแต่มันฟิน
ใครที่สามารถกินของในห้องน้ำได้ก็คือคอมเมนต์บอกไว้หน่อย
ใช
อยาก่รู้ว่ามีเยอะแค่ไหน
มีมีใครมีใครมีพฤติกรรมที่แปลกกว่าพี่มินส่งมาในคอมเมนต์ได้
มึงนี่แปลกเหรอก็ปกติ
แปลกมากแม่ไม่เข้าใจ
แปลกมึงผิดปกติ
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจเลย
เอาจ้า
อ่ะ
จับ
กูต้องจับต่อใช่ไหม
เออมึงจับ
จับ
อ่ะของกูหมดแล้ว
อันนี้เหลือกี่อันเหลืออีกสองหก
งานเนี่ยงงอ่ะ
ตกคลองเลือดทะลัก
ไอโม ไอโมชอบตก
เริ่มหนึ่งสองสามยกมือ
ไม่ก็แค่เหมือนแบบไปเดินแถวบ้านใช่ไหมแล้วมันเป็นคูคลองข้างล่างและอันเนี้ยเป็นฟุตบาทที่กั้นไม่ให้คนเดินตกและไอ้ที่กั้นอ่ะมันจะมีทางเหมือนเดินได้ความกว้างมันประมาณแบบเหมือนคนเดินแบบนั่นแหละแล้วก็แค่ไปเดินบนนั้นก็แบบเหมือนอยากแบบเดินแบบอะไรแบบนั้นอ่ะก็เลยไปลองเดินเดินเดินดูใช่ไหมแล้วแบบสะดุดเลยมันก็ล้มลงไปแล้วก็มือก็ไปปักกับเศษแก้วเพราะมันมีคูคลองอ่ะแล้วก็แล้วก็เนี่ยแผลก็คือยังเป็นอยู่
อยากเดินแบบ
ไหน
ทุกวันนี้
อุ้ยเด็กๆก็อยากไปอยากเดินตรงขอบขอบข้างกู
ของตัวเองจับอีกรอบมาจับอีกรอบโมโมได้
ไอ้ไฟ
จับเออตัวเองกลางยิม
อีฟ้า
ไอ้ไฟไปยิม
อีน้องสอง
คืออะไรอ่ะขอขอขยายความ
อ่าคือตอนนั้นเป็นนักกีฬาใช้ชีวิตอยู่ในยิมเนาะเป็นนักกีฬาคาราเต้นะคะมันเป็นยิมรวมหลายๆหลายๆกีฬาแต่ห้องน้ำรวมเราไม่ใช้เราก็ไปใช้ห้องน้ำแยกที่แบบเฉพาะทีมเราที่ห้องน้ำ วี ไอ พี มีห้องเดียวแต่ประเด็นห้องน้ำเนี้ยมันไม่ค่อยไหลแบบเขาเรียกไงมันไม่ลงอ่ะเออกูก็ปวดมากแหละกูก็ไปห้องน้ำอื่นไม่ไหวแล้วก็คือต้องเข้าพอเข้าปุ๊บกูลาดไปประมาณสี่ห้ารอบอีดอกไม่ลงกูก็เลยไปหาถุงพลาสติกในห้อง
โอ้ my god
แล้วก็เก็บ
โอ้ยจะอ้วกกับพี่สาว
แล้วก็เอาไปทิ้งถังขยะ
ไม่ ระหว่างนั้นได้โดนกันผ่านน้ำแล้ว
ใช่ ไม่แต่มันไม่ได้เหลวขนาดนั้นแม่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไม่ต้องบรรยายเยอะ
พี่จะอ้วก แต่กูก็ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนมือ
อยากรู้แล้ว
ไม่อาบน้ำแปรงฟันสองวันค่ะ
ไอเบล กูว่าอีฝ้าย
ไม่ใช่น้อง
มึง
ไอ้ฝ้าย
ห้าสี่สามสอง
ยกมือ
เดี๋ยวอันนี้ช็อกอ่ะ
เอาดี
เอาดีแต่ก็คือความอยู่บ้านไงก็แบบขี้เกียจใดๆแต่ก็คือแบบขี้เกียจแปรงฟันอะ
คือต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเราก็จะไม่แปลกใจ
ไม่แล้วระหว่างนั้นก็คือกินข้าว
ใช่กินข้าวด้วย
ปังมาก
ต้องพี่ฝ้ายแล้วแหละหลับตอนทำฟัน
ลายมืออันเนี้ยกับลายมือเมื่อกี้เหมือนลายมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูบอกเลยหลับตอนทำฟันเป็นเรื่องปกติ
กูรู้เลยเอาจริงมันเล่าให้ฟังแล้วด้วย
ไป ไอ้ฝ้าย
บอกแล้วว่าไม่มีความลับ
แล้วมันพีคไง
อ้าวทุกคนอ้าวอย่างเงี้ยทุกคนก็คือหลับกันเหรอ
หลับก็ก็มีจังหวะแบบเคลิ้มเคลิ้ม
อ้าวมันเป็นเรื่องปกติเหรอขอโทษครับ
กลับมาขอโอกาสแก้ตัวมันต้องมีพีกว่านี้ฝ้าย
ไปดำน้ำแล้วร้องไห้เพราะกลัวปลา
กูมั่นใจมากเพราะว่ากูอยู่ในสถานการณ์
ก็ คือเราเป็นคนกลัวปลากลัวอะไรที่มันอยู่ในทะเลเพราะเรารู้สึกว่าเราสู้มันไม่ได้เราวิ่งหนีมันไม่ได้แล้วเราก็ลองกรีดให้คนมาช่วยไม่ได้แล้วครั้งเนี้ยเราไปกับแฟน เราก็เลยคิดว่าเออมันนานแล้วเราคงไม่กลัวแล้วล่ะก็เตรียมพร้อมจะลงทะเลไม่บอกใครเลยว่าตัวเองกลัวปลาก็เลยลงไปเราก็อยู่แบบผิวๆไม่ได้เข้าไปลึกมากแกล้งๆเป็นแบบ
ประหนึ่งว่าทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนเอ
เป็นอ้า แค่นั้นก็ดำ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 ไปสักพักหนึ่งได้ยินเสียงณฉัตรณฉัตรไปด้วยณฉัตรตะโกนขึ้นมามึงมึงมึงกูเจออะไรก็ไม่รู้แบบว่าเป็นเส้นๆเหมือนตัวเหมือนนอนเงยหน้าขึ้นมาตายแล้วไหนดูสิไหนอีนี่ก็กลัวเหมือนสติแตกไปแล้วอะแล้วคือพอขึ้นมามองหาแฟนตัวเองแฟนตัวเองอยู่ไหนไม่รู้
อกูก็เป็น ว่ายหนีไปแล้ว
ช็อกมากตอนนั้นคือช็อกก็เลยเดินออกมาอยู่คนเดียว
ว่ายว่าย
เออนั่นแหละว่า แล้วก็เดินขึ้นมานั่งอยู่คนเดียวแบบเศร้าๆเราก็ร้องไห้ว่าแฟนไม่สนใจเรากลัวกลัวปลามากแฟนไม่รู้ได้ยังไง
แล้วร้องไห้
เอาจริงๆบางเรื่องที่พวกมึงเล่ากูก็ไม่รู้
เออ
เออ
เออซึ่งก็ถือว่าได้เปิดโลกให้เพื่อนรู้แล้วก็ให้คนดูรู้ด้วยว่าเราเป็นยังไง
เออหรือว่าใครที่ดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมีวีรกรรมเหมือนกันเลย
ที่หรือพีกว่า
หรือพีกว่าแชร์ได้
คอมเมนต์ได้อยากบัฟได้
คอมเมนต์ได้ เออบัฟเลยเอ้ยพี่มินกินนมฉี่เหรอเอ้ยกูกินเค้กว่ะ ก็ถือว่าเป็นเทปเปิดตัวแล้ว
คุยกันขำๆอาจจะนั่ง
เออคุยกันของมันก็
ไม่แล้วก็ต้องกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วย
เออ
แล้วก็
ถูกต้อง
เออ
กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
ค่ะ
กิ้ง
กิ้งเขาพูดกัน
กิ้งกิ้งเออ
ถ้าอยากให้แชร์เยอะๆอ่ะ
เพราะว่าพวกเรานะคะถือว่าเป็นหน้าใหม่นะคะในการทำช่อง YouTube ถ้าอยาก
กูหมายถึง
บางทีเราก็นึกไม่ออกใช่ไหมล่ะว่าแบบอยากให้ทำอะไรก็ถ้ามีอะไรเสนอก็บอกได้เลยว่าอยากให้พวกเราสาวๆทำอะไรบ้างบอกมาได้เลย
เออ
โอเคฝากติดตามพวกเรานะคะ
Sugar Monster
อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ
ไปแล้ว บ๊ายบาย
บาย ฝากต่อ
ใดๆนะคะ ขอขอบคุณสถานที่จาก Be My Grace Cafe นะคะ อยู่ที่ชั้น สาม ที่ Matchbox ค่ะ อย่าลืมมากันนะ มุมถ่ายรูปถูกต้อง
สยามสแควร์นะจ๊ะ
มุมถ่ายรูปสวยมาก
จริงจริงจริง
ใช่